สวัสดีครับ ก็มารายงานความคืบหน้าของตัวโครงการ Image Detection นะครับ ด้วยกล้องตัว Thermal นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกล้อง Thermal สามจุดห้า ของ Lambda นะครับ ที่ได้ได้ได้สั่ง อ, ออนไลน์ไปนะครับผม ติดตั้งอยู่บนตัว Breakboard Breakout Board เวอร์ชันสอง นะครับ เราทำการเชื่อมต่อกับตัวนี่ครับ ตัว Raspberry Pi เวอร์ชันสาม B บวกนะครับผม คือเราได้ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ติดตั้งตาม Getting Start นะครับ นี่ครับ นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ ติดตั้งตัว โอ เอส ตัว Raspbian นะครับ โดยให้มันบูตผ่านตัว ซี แอล ไอ นะครับ หรือตัว Command Line นะครับ โดยไม่ได้เข้าไป setup ในตัวของที่เป็นตัว จี ยู ไอ นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ครับติดปัญหาว่า คือ เราได้ทำตามขั้นตอนทีละสเต็ปแล้วนะครับ แต่ว่า ทั้งลง kernel ทั้งตัวอัปเดตตัว Raspbian แล้วครับ แต่ก็ยังติดตัว ที่ เป็นตัว building หรือตัว compile ของ อุปกรณ์เองก็คือตัว Lambda เองครับ ก็ ไม่มั่นใจครับว่าติดติดปัญหาอะไรแต่ว่ากำลังหาทางแก้ไขอยู่ครับ ขอบคุณครับ